อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์นะครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับผมล่ามอาหรับนะครับช่องแปลงในนะครับเพื่อนๆฝากเพื่อนๆติดตามช่องนะครับและขอบคุณสำหรับผู้ติดตาม ทุกท่านนะครับวันนี้เป็น EP 2หรือเป็นบทเรียน2นะครับจากครั้งที่แล้วที่เราได้พูดถึงในส่วนของการซักประวัติของคนไข้นะครับเพื่อนๆในส่วนของวันนี้นะครับเพื่อนๆเราจะมาพูดถึงแผนก check up หรือตรวจสุขภาพนะครับหรือตรวจสุขภาพประจำปีนะครับการตรวจสุขภาพในแผนกนี้แผนก check up หรือตรวจสุขภาพนี้จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวผมจะมานำเรียงไล่ให้เพื่อนๆแปลแต่ละคำแต่ละประโยคที่มีในแผนกนี้นะครับเพื่อเพื่อนๆสามารถที่จะนำไปใช้ได้จริงและไปปรับใช้ ในวิธีของการหรือวิธีการแปลของเพื่อนๆได้เลยนะครับ แผนกนี้นะครับก็จะเป็นแผนกตรวจสุขภาพก็จะเป็นโปรแกรม check up โปรแกรมนั้นก็คืออัลบารนามิชอัลฟูซอตชามิลซึ่งโปรแกรม check up นี้ก็จะมีหลากหลายโปรแกรมนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะคุยกับคนไข้เลยหรือแนะนำโปรแกรมที่เหมาะสมสำหรับคนไข้ได้เลยนะครับเพื่อนๆอย่างคนไข้ที่มีโรคประจำตัวนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะแนะนำโปรแกรมที่เหมาะสมได้เลยนะครับโรคประจำตัวก็จะมีความดันเบาหวานหัวใจ นะครับความดันเบาหวานหัวใจ และไขมันนะครับ เพื่อนๆก็แนะนำได้เลยว่าในโปรแกรมมี 3-4 อย่างนี้หรือไม่เพราะว่าเกิดความจำเป็นในกรณีนี้เพราะว่าคนไข้มีโรคประจำตัว นะครับ สิ่งต่อไปนี้นะครับที่เราจะเจอที่แผนก check up นะครับ เพื่อนๆก็จะเจอในส่วนของการเจาะเลือดนะครับการเจาะเลือดนั้นก็คือตะฮลีลอัดดัม หรือซะฮับอัลอัยยินะตุดดัมก็ได้เช่นกันเพื่อนๆชอบแบบไหนก็ใช้ได้เลยซะฮับอัดดัมตะฮลีลอัดดัมอัคซุดดัมก็ประมาณนั้นนะครับ อันนี้เป็นการตรวจเม็ดเลือดในภาษา อาหรับเพื่อนๆก็สามารถที่จะแปลได้เลยอัลกุรยาตุดดัม เม็ดเลือดก็จะมีเม็ดเลือดขาวเม็ดเลือดแดงนะครับ และเกล็ดเลือดนะครับเม็ดเลือดขาวกุรยาตุดดัมุลบัยฎอ กุรยาตุดดัมุลฮัมรอก็จะเป็นเม็ดเลือดแดงนะครับ ในส่วนของเกล็ดเลือดก็จะเป็นซอฟาอิฮอัดดัมหรือซอฟีฮะอัดดัมก็ได้เช่นกันนะครับ ต่อมา เพื่อนๆก็จะเจออีกว่าไขมันนะครับไขมันก็จะมี4แบบ4อย่างเลยนะครับ ในกรณีนี้คุณหมอก็จะแจ้งเลยนะครับไขมัน ไขมันคอเลสเตอรอลอันที่หนึ่งนะครับไขมันที่มาจาก เนื้อสัตว์นะครับที่เรารับประทานเข้าไปก็จะเป็นดูฮูนนะครับอันนี้เราจะแปลว่าดูฮูน หรือชะฮัมก็ได้ปกติก็จะพูดว่าคอเลสเตอรอลทับศัพท์ก็ได้หรือคำว่าดูฮูนนะครับ ต่อมานะครับดูฮูนซุลาซีไขมันไตรกลีเซอไรด์นะครับหรือจากแป้งนะจากแป้งไตรกลีเซอไรด์ เป็นไขมัน ที่มาจาก พวกแป้งนะครับ ก็ไตรกลีเซอไรด์ภาษาอาหรับนั่นก็คือดูฮูนซุลาซีนะครับเพื่อนๆดูฮูนซุลาซี และไขมันก็จะมีตัวดีตัวร้ายนะครับตัวเลวหรือตัวดีนะครับตัวเลวก็ดูฮูนคอบีซา ตัวที่ดีก็จะเรียกว่าดูฮูนอัลฮามีดะนะครับ ต่อมาครับสิ่งที่เพื่อนๆต้องเจออีกก็คือน้ำตาลตอนเช้าก็น้ำตาลเช้าก็คนไข้จะมา check up อย่างน้อยต้องงดน้ำงดอาหารเป็นเวลา 6-8 ชั่วโมงอย่างน้อยนะครับ ในตรงนี้ภาษาอาหรับเพื่อนๆสามารถที่จะแปลได้เลย أنت لازم تكون صائم لازم تكون صائم على الأقل لفحوصات شامل 6 ساعات إلى 8 ساعات ในกรณีนี้เพื่อนๆสามารถที่จะใช้เทคนิคนี้ได้เลยนะครับเพื่อที่คนไข้ไม่ต้องสับสนว่าต้องใช้เวลานานเท่าไหร่ในการงดน้ำงดอาหารแต่วิธีการให้ข้อมูลเพื่อนๆก็ให้ตามนั้นเลย 6-8 ชั่วโมงเพื่อนๆแนะนำแบบนี้เลยนะครับ خليك تكون صائم من ساعة 12 بالليل وتجي الصباح الساعة 8ก็อันนั้นก็6ชั่วโมงแล้วให้งดน้ำงดอาหารตั้งแต่เที่ยงคืนถึงเช้าพรุ่งนี้8โมงก็จะ6ชั่วโมงกว่าเลยนะครับประมาณ8ชั่วโมงให้คนไข้มาถึงที่โรงพยาบาล9โมง8โมงก็ว่าไป8โมง9โมงได้หมดนะครับ มาถึงคนไข้ก็สามารถที่จะเจาะเลือดได้เลย فأنت تكون صائم من ساعة 12 بالليل فأنت تجي تكون موجود بالمستشفى من ساعة 8 كذا فلما وصلت تقدر تسوي تحليل الدم พอมาถึงโรงพยาบาลแล้วสามารถที่จะเจาะเลือดได้เลยนะครับ ในส่วนของน้ำตาลนะครับน้ำตาลเช้าเราก็แปลปกติเลยซุกกัรซบาฮีน้ำตาลตอนเช้าอาจจะ120 100เท่าไหร่ก็ว่าไประดับที่คุณหมอเขาแจ้งเลยนะครับที่ผลที่ออกเกิดขึ้นจริงๆนะครับ แล้วต่อมานะครับก็จะเป็นน้ำตาลสะสมน้ำตาลสะสมจะเป็นน้ำตาลที่เฉลี่ย3เดือนก่อนหน้านี้และจะมีค่าตัวเลขเฉพาะเกิดขึ้นเพื่อนๆก็แจ้งได้เลยว่าอยู่ในค่าที่เท่าไหร่อาจจะ 6.75 หรือ 6 อะไรเงี้ย ประมาณ 6 น่าจะยังไม่เป็นเบาหวานนะครับ ตรงนี้นะครับน้ำตาลสะสมเพื่อนๆสามารถที่จะแปลได้เลยนะครับอัสซุกัรตะรอกุมีต่อมานะครับเราจะมีโปรแกรม ตรวจเอ็กซเรย์ปอดเอ็กซเรย์ปอดนั่นก็คืออัลอาชีอะอัลริอะ ในขณะที่คนไข้ต้องการทำ check up ทำเอ็กซเรย์ปอด คนไข้ก็จะมีความจำเป็นต้อง ยืนและก็สูบหายใจในขณะที่ทำเอ็กซเรย์ปอด ก็สามารถที่จะพูดได้เลยชะฮีด จากนั้นนะครับการตรวจต่อไปในผลเลือดก็จะมีอัลฟะฮัสอัลกุดดะดรกียะ เป็นการตรวจต่อมไทรอยด์นะครับอัลฟะฮูซอตอัลฟะฮัสตะฮลีลดามยุซูฟุลกุดดะดรกียะ เวลาแจ้งผลก็สามารถที่จะแจ้งได้เลยว่าฮอร์โมนต่อมไทรอยด์ปกติหรือไม่ฟะฮัสอัลฮอร์โมนอัลกุดดะดรกียะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นการเจาะทางเส้นทางเลือดนะครับก็จะทราบผลทางเลือดแล้วก็ดูการทำงานของไตการทำงานของไตเพื่อนๆก็สามารถที่จะแปลได้เลยนะครับว่าอัลฟะฮัสอัลวะซาอิฟลิลกิลานะครับ ในส่วนของต่อไปนะครับก็จะมีค่าบ่งชี้ของ มะเร็งลำไส้ของตับของต่อมลูกหมากเพื่อนๆก็แปลได้เลยอัลมุอัชชิรอตอัสซะรอตอนค่าบ่งชี้อัลมุอัชชิรอตอัสซะรอตอนลิลกะบิดลิลกอลูนลิลบุรสตาตนะครับ ในส่วนถัดไปนะครับการอัลตราซาวด์ช่องท้องอัลตราซาวด์ช่องท้องเพื่อนๆก็สามารถที่จะแปลได้เลยว่าอัสโซนาร์ตะจวีฟุลบะตุนอัลตราซาวด์ช่องท้องนี่จะมีหลายอย่างนะครับก็จะเป็นเครื่องที่อยู่ข้างในตัวของมนุษย์เลยนะครับก็จะมีตับไตม้ามถุงน้ำดีตับอ่อน มีต่อมลูกหมากมี กระเพาะฉี่กระเพาะปัสสาวะนะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะแปลได้เลยนะครับว่า อัลฟะฮัสโซนาร์อัตตะจวีฟุลบะตุนتشوف الكبد طحال مرارة بنكرياس والكلى المثانة بولية ว่าน่าจะประมาณนี้นะครับอันนี้ที่กล่าวถึงใน ร่างกายของคนเราคุณหมอก็จะทำอัลตราซาวด์การทำอัลตราซาวด์นะครับ ในส่วนบนไม่ต้อง ดื่มน้ำไม่ต้องดื่มน้ำนะครับถ้าจะตรวจ ด้านล่างต้องดื่มน้ำให้รู้สึกปวดฉี่เพื่อที่จะให้กระเพาะฉี่ ขยายตัวนะครับและก็จะเห็นเนื้อเยื่อข้างใน อันนี้เป็นจุดประสงค์ในการตรวจ กระเพาะฉี่นะครับ เราก็ต้องแจ้งคนไข้ได้เลยว่า อัลโซนาร์ มินตะฮัดก็หมายถึงว่าส่วนล่างก็จะเป็นกระเพาะฉี่ในกระเพาะฉี่ก็จะต้องมีฉี่เพื่อที่จะต้องขยายก่อน เพื่อนๆก็จะแปลให้คนไข้ว่า أثناء السونار المثانة البولية لازم تكون المتروس متروس ต้องแน่น أو تكون حصران فهذا الشيء لازم تكون تشرب الماء ก็ให้เขาดื่มน้ำก่อนจากนั้นก็จะรู้สึกแน่นพอรู้สึกปวดฉี่แล้วมาحسيت البول فأنت تقدر تسوي سونار من تحت ในส่วนของอัลตราซาวด์ก็น่าจะเป็นข้อมูลประมาณนี้นะครับอัลตราซาวด์ช่องท้องนะครับ อัลตราซาวด์ช่องท้องเพื่อนๆก็ แปลได้เลยตามตัวอย่างที่ผมได้เสนอเมื่อสักครู่นะครับ ต่อมาเราจะมาในส่วนของการตรวจความหนาแน่นของกระดูกความหนาแน่นของกระดูกก็อาจจะเจอกระดูกบางหรือกระดูกพรุน อะไรประมาณนี้เพื่อที่จะตรวจดู สิ่งเหล่านี้นะครับ ตรงนี้ ในส่วนของภาษาอาหรับนั่นก็คืออัลฟะฮัสกะซาฟะอัลอิซอม ในส่วนตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเป็นการตรวจความหนาแน่นของกระดูกนะครับ ก็ฟะฮัสอัลกะซาฟะอัลอิซอม ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นการตรวจความหนาแน่นของกระดูกหรือการตรวจมวลกระดูกนะครับฟะฮัสอัลกะซาฟะอัลอิซอม ต่อไปนะครับในส่วนของ โปรแกรม check up เหมือนเดิมนะครับก็จะมีการตรวจ EKG EST หรือ ECHO นะครับ EKG นั่นก็คือการตรวจ ด้วยคลื่นไฟฟ้าการตรวจหัวใจด้วยคลื่นไฟฟ้าอัตตัคตีตุลกัลบิลกะฮรบะก็จะมีทางเจ้าหน้าที่พี่พยาบาลก็จะเอามีสายเหมือนกับสายไฟตรวจแปะบนหน้าท้องบนหน้าอกของคนไข้ และจะมีตำแหน่งเฉพาะของเขานั่นแหละ ก็จะมีคลื่นกราฟออกมาว่าผลปกติหรือไม่ปกติสุดท้ายแล้วคุณหมอจะเป็นคนแจ้งผลส่วนพยาบาลก็จะออเดอร์ทำตามออเดอร์ของคุณหมอนะครับ อันนี้ก็คือตัคตีตุลกัลบิลกะฮรบะ ในส่วนต่อมานะครับ การทำ EST นั่นก็คือการวิ่งสายพานการวิ่งการตรวจหัวใจด้วยการวิ่งสายพานนะครับอันนี้คนไข้ต้องวิ่งประมาณน่าจะ 6-10 นาทีบางทีอาจจะไม่ถึง10 นาทีนะครับคุณหมอก็จะดูเปอร์เซ็นต์ว่าคนไข้ สามารถวิ่งถึงระดับไหนพอคนไข้เหนื่อยแล้วการเต้นของหัวใจกราฟมันก็จะออกมาคุณหมอก็จะดูว่า สามารถที่จะอ่านผลได้หรือไม่ ตรงนี้ EST นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะแปลว่าตัคตีตุลกัล บิลมัจฮูดบิลมัจฮูดยุฮดคือการออกกำลังอะไรประมาณนี้นะครับการออกกำลัง การวิ่งสายพานนี้นะครับเพื่อนๆก็จะเป็นการ เดินก่อน คนไข้ก็จะเดินบนสายพาน แล้วก็เครื่องก็จะ ค่อยๆไต่ระดับเร็วขึ้นนะครับ ก็ทุก 3 นาทีก็จะเร็วขึ้น เราก็อาจจะให้คนไข้วิ่งเหยาะๆก่อน ภาษาอาหรับ เพื่อนๆก็แปลได้เลยว่า تجري هرولة หรือใช้คำว่า هرولة คือการวิ่งแบบเหยาะๆก่อน คือจริงๆมันไม่ได้เชิงว่าต้องวิ่งขนาดนั้น คือเป็นการเดินก่อนแล้วก็วิ่งเร็ว เดินเร็ว เป็นการเดินเร็วนะครับมากกว่า นะครับ ในส่วนที่คนไข้ไม่สามารถที่จะวิ่งได้นะครับ เพื่อนๆก็ คุณหมอก็จะแนะนำให้คนไข้ทำอีโค ในกรณีที่คนไข้อายุเยอะนะครับ คนไข้ก็ไม่สามารถที่จะวิ่งสายพานได้ คุณหมอก็จะแนะนำทำด้วยการอีโคหรืออัลตราซาวด์หัวใจนะครับ การอัลตราซาวด์หัวใจนั่นก็คือ تسوي إيكو للقلب เราก็จะใช้คำว่า อีโค คือ อีโค ถ้าคนไข้ไม่รู้ก็เราอาจจะพูดว่า โซนาร์หรือ تلفزيون القلب ก็ได้ ถ้าเจอคนแก่ๆหรือมีอายุ ขออภัยนะครับ คนไข้ที่มีอายุ เราก็สามารถที่จะบอกว่า อีโค الإيكو للقلب หรือ تلفزيون للقلب لأن أنت ما تقدر تجري، فمشان نشوف الوظائف القلب يشتغل زين طبيعي أو غير طبيعي، فالدكتور يطلب تسوي الإيكو. ก็น่าจะโดยรวมโปรแกรม check up ทั้งหมดแล้วสิ่งที่เพื่อนๆต้องเจอตลอด เวลาไปแจ้งผล check up หรือทำโปรแกรม check up ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อนๆสามารถนำไปใช้ได้เลย อันนี้ผมมั่นใจนะครับ เพื่อนๆก็ไล่เรียงตามโปรแกรม ที่เพื่อนๆมีอยู่ตามโรงพยาบาลที่เพื่อนๆได้เห็น ที่เขาโฆษณาตามโรงพยาบาลของแผนกนั้นๆของโรงพยาบาลนั้นๆนะครับ ก็สามารถที่จะไปจับดูว่ามีอะไรบ้างและมีกี่โปรแกรมเราก็ศึกษาดูก่อนแล้วไปขายให้คนไข้หมายถึงว่าไปนำเสนอให้คนไข้ว่าตัวไหนที่เหมาะบางคนเขาดูก็ตามกำลังทรัพย์ที่คนไข้โอเคที่จะทำ ก็สามารถที่จะ แนะนำคนไข้ได้ตามนี้เลยนะครับ ในกรณีที่คนไข้มีปัญหานอกเหนือจากโปรแกรมหรือมีผลผิดปกติ คุณหมอก็จะ consult ไปอีกแผนกหนึ่งนั่นก็ไม่ถึงว่าคุณหมอต้องให้คนไข้ไปตรวจกับหมอเฉพาะทางภาษาอาหรับ إذا كان يتبين شيء غير طبيعي مثلا السكر مرتفعة ما في تحكم بعد دكتور ينصح تشوف الدكتور استشاري عن السكر น่าจะแนวทางประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าผลเบาหวานยังไม่สามารถที่จะคุมได้และคุณหมอมีความจำเป็นต้อง consult หรือส่งต่อให้คุณหมอเฉพาะทางเพื่อให้คนไข้สามารถที่จะคุมเบาหวานได้